สวัสดีครับทุกคน ผมอยากให้ทุกคนดูให้เต็มตานะครับ นี่คือกราฟของ Dogecoin นะครับ ที่เป็นกราฟของกราฟเดือนนะครับ ก็นั่นหมายความว่าตรงนี้นะครับเพื่อนๆที่ผมเคยเล่าว่า Bitcoin มันอยู่แนวนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเส้นเมื่อไหร่ที่มันตัดขึ้นแบบนี้ นั่นหมายความว่า หนึ่ง ปีต่อจากนี้ไปมันจะมีแต่ขึ้นแต่ขึ้นนะครับ แล้วก็ขึ้นแรงย่อขึ้นแรงย่อนะครับสลับพักฐานไปนะครับ แต่ต่อจากนี้ไปนะครับ เพื่อนๆมองตรงนี้ไว้นะครับ ผมที trend line ไว้แล้วนะครับผมนะครับหนึ่งดอลลาร์เป้าหมายแรกนะครับ เป้าหมายแรกนะครับ เพื่อนๆนะครับ นี่คือตัดขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ confirm ขาขึ้นในกราฟเดือน แสดงว่าคนที่เข้าตั้งแต่กราฟ day กราฟ week เนี่ยคงได้ราคาแถวบริเวณโซนนี้นะครับผมโซนนี้ถ้าเป็นของไทยก็ประมาณสักห้าบาทหกบาทนะครับผมส่วน time frame month นะครับก็จะชัดเจนยิ่งขึ้นก็จะอ่าครับตรงนี้ตัด ยี่สิบ นะครับ นั่นน่าจะประมาณสัก สิบ บาทนะครับผมนะครับน่าจะชัดเจนมากขึ้นนี่คือยืนยันขาขึ้นนะครับ เห็นไหมเส้นนี้มันตัดขึ้นแล้วนะครับนะครับตัดขึ้นเรียบร้อยแล้วขอขอฝากย้ำให้กับทุกคนนะครับว่า Dogecoin นะครับผมหนึ่งดอลลาร์แน่นอนนะครับผมผมมองไปจนถึงมากกว่าสองดอลลาร์นะครับผมนะครับแน่นอนเหมือนกันนะครับนี่คือผมลงทุนแล้วก็ไม่ต้องมาคาดหวังอะไรกับผมนะครับเพราะว่าผมลงทุนไม่จำเป็นต้องมาชี้นำผมนะครับในเรื่องของ Dogecoin นะครับฝากไว้ให้คิดนะครับแค่นี้แหละ